มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลแสดงความผิดหวังอย่างหนัก หลังลูกทีมพลาดโอกาสเก็บ 3 แต้มสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้จะออกนำไปก่อนถึง 2 ลูก แต่กลับถูกแอสตันวิลล่าไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกม มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลยอมรับความผิดหวังอย่างมาก หลังทีมทำได้แค่เพียงเสมอกับแอสตันวิลล่า2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้จะเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลพลาดโอกาสคว้า 3 แต้มอย่างน่าเสียดายหลังจากออกนำแอสตันวิลล่าถึง 2-0 จากจังหวะของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ในนาทีที่ 35 และไคฮาแวร์ตในนาทีที่ 55 แต่ในนาทีที่ 60 วิลล่าก็ไล่ตามมาจากลูกยิงไกลของยูริเตเลมัน ก่อนที่โอลิวัตกินจะซัดประตูตีเสมอในนาทีที่ 68 ช่วงท้ายเกมในนาทีที่ 88 มิเกล เมริโนยิงฉลับไคฮาแวร์ตเข้าประตู แต่ก็ถูกปฏิเสธโดย VAR ครับ เนื่องจากบอลนั้นไปโดนแขนของดาวเตะชาวเยอรมันทำให้อาร์เซนอลอดได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดาย อาร์เซนอลยังพลาดโอกาสสำคัญในการกดดันจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลทำให้ทีมปืนใหญ่ยังคงรั้งอันดับ 2 ของตารางคะแนนด้วย 44 แต้ม จากการลงแข่ง 22 นัดตามหลัง 6 แต้ม โดยที่ลิเวอร์พูลนั้นยังลงแข่งน้อยกว่า 1 นัด มาดูคำให้สัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้ากันครับ แน่นอนว่าผมไม่แฮปปี้ จริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่เราทำได้ดี ทั้งในเรื่องของสปีดการเล่น พลังงาน และคุณภาพโดยรวมของทีม แต่ปัญหาคือเราต้องการชัยชนะ เราต้องเล่น 3 เกมภายใน 6 วัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ผมภูมิใจในตัวลูกทีมที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ทุกนาที ขณะเดียวกันเราทุกคนต่างผิดหวัง เพราะเราควรได้อะไรมากกว่าจากเกมนี้ นอกจากนี้อาร์เตต้ายังแสดงความเห็นเกี่ยวกับจังหวะที่ทีมนั้นโดน VAR ปฏิเสธประตูในช่วงท้ายเกมครับว่า ผมดูภาพช้าแล้วจังหวะนั้นมันดูไม่เหมือนเป็นแฮนด์บอลเลย แต่ถ้ามองจากมุมอื่นมันก็เหมือนเป็นแฮนด์บอล เรามีโอกาสอื่นๆอีกหลายครั้งในการทำประตู และเราควรใช้มันให้คุ้มค่า การเสีย 2 ประตูหลังจากนำ2-0 แสดงให้เห็นว่าเรายังต้องปรับปรุงเรื่องความเฉียบคมและสมาธิในเกม